จับตาอนาคตพระเอกดังตัดสินใจไม่ต่อสัญญาบ้านหลังเดิม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เอเจนซี่และฮาเยี่ยมสตูดิโอค่ายต้นสังกัดของพระเอกซุปตา อีจงซอก ได้ออกมาเผยว่าสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของจงซอกกำลังจะสิ้นสุดลงภายในเดือนตุลาคมนี้ โดยฮาเยี่ยมสตูดิโอได้ออกมาประกาศว่าสวัสดีนี่คือฮาเยี่ยมสตูดิโอ ก่อนอื่นเราอยากจะขอบคุณแฟนๆสำหรับความรักและความสนใจในศิลปินของเรา เราขอแจ้งให้คุณทราบว่าความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่ลงนามโดยฮาเยี่ยมสตูดิโอและเอแมนโปรเจกต์ เมื่อปีที่แล้วจะหมดอายุในปลายเดือนตุลาคม หลังจากที่นักแสดงอีจงซอกกำลังทัวร์แฟนมีตติ้งในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างต่อเนื่อง เราอยากจะขอบคุณแฟนๆที่รักนักแสดงอีจงซอก และเราหวังว่าคุณจะให้ความสนใจและสนับสนุนเขาต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงในอนาคตเช่นกัน ขอบคุณ ขออวยพรให้อีจงซอกโชคดีในขณะที่เขาเริ่มต้นใหม่